โอ้โห
สวัสดีช่วยเขาหน่อย
ช่วยเขาหน่อยอ่ะช่วยเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่งด้วย อุ้ยดูแม่บุ๊กทุกคนเต้นด้วย
หลุดแล้ว
อ้าว
อ๋อเห็นไหม
อ้าว
เห็นไหม
อ้าวตะเกียบหลุดอันนึงอ่ะ
เอาใหม่
เซ็งเลยทุกคนทำของเมียหัก นี่ทุกคนของเฮียเสร็จเรียบร้อยอุ้ยมาป้าทำสวยมากอย่าทำพัง
แล้วตัวเองทำของคนอื่นพังนะ
<laughs> ขอโทษมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ วันนี้บีบีจะไปไหนคะ
อาหารให้ลิง
เอาไหนให้ลิงคะไหนดูดิอาหารเป็นยังไงคะ
เราฝึกก่อนซ้อมซ้อมอาหารให้ลิงต้องทำยังไงคะ
อ๋อนี่ป๊าเป็นลิงใช่ไหม อ่ะสมมติป๊าป๊าเป็นลิงเจอลิงทำไง
นั่งลงก่อนบอกว่านั่งลงขอมือขอมือ
อันนั้นหมาละมะ <laughs> ของคือตอนนี้เราจะไปซื้อของทำอาหารนะแต่บีบีจะไปสวนสัตว์ นี่ทุกคนมาแคะอุ้ยบีให้มาแคะหน่อย อุ้ยกลัวกลัวอ่ะให้มันเลยให้มันเลยค่ะมันอยากกินลูกให้เลยให้เลย
เฮ้ยดูฟัน
<laughs> กลัวโอ้แต่ละตัวท้องป่องหมดเลยมะ คือมันกินทั้งวันไงท้องมันจะไม่ไหวว่าอยากจะกินอยู่นั่นน่ะโอ้ยไอ้นี่ยืนฉี่ อุ้ยบีลิงนี่ไงบีบีอยากเจอยิ้มเขายิ้มอะมะเขาขอแล้วลูกเขาขอแล้วเขาขอแล้วโอ้ย เขาขอบีบีนู่นกินของอยู่นู่นที่ดูในการ์ตูนไงนั่นไง
อุ้ยป๊าป๊า
ตัวใหญ่มาก
เหมือนป๊าเลยอ่ะ
เอาบอกเหมือนเราซะงั้นน่ะมาให้อาหารหน่อยเร็ว
พอไหม พอไหม
โอ้โหก็จะหยิบได้เนาะ
มือเหมือนป๊าเลยอ่ะ
อ่ะ กินนะ โอ้โห เดี๋ยวขอจับมือหน่อยว่าเขาจะให้จับ จับมือหน่อย อุ้ยมือเหมือนมือคนเลยอะโอ้ยทุกคนลิงเผือกลิงขาวจั๊วเลยขอจับได้ไหม อุ้ย อุ้ยเขาให้จับมือด้วยอะ มามาจับมือหน่อยอุ้ยพี่ให้ไม่พี่จับมือหน่อยเร็วอ่ะจับมือหน่อย จับมือจับมือ <laughs> อยากจะบอกทุกคนว่าไม่น่าเชื่อว่าในกรุงเทพจะมีแบบนี้
มาเถอะค่ะทุกคนเราแนะนำมันน่ารักมาก
แม่บุ๊กบอกว่าป๊าป๊าไปดูไหมที่พาต้าอันนี้คือพาต้าปิ่นเกล้านะทุกคน
ใช่
แล้วบอกว่ามีสวนสัตว์ด้วยแล้วก็คิดแบบในห้างนี่นะมันจะมีสวนสัตว์เราก็เลยลองมาดู
ให้น้องให้น้อง
ให้น้องหน่อยเร็วอ่ะน้องเขาอยากกินลูก
นี่อันนี้ให้น้อง
อ่าให้
ไม่อันตรายยื่น
ไม่อันตรายลูก
ไกลๆยื่นไกล
โอ้โห เอาเข้าไปได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่ากินแล้วอะเนี่ย โอ้
ๆมันไม่ได้ เราอาจจะช่วยเขาหน่อย
ช่วยเขาหน่อยอ่ะช่วยเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่งด้วยขอ อุ้ยมันน่ารักมากเลยทุกคน
บีบีให้ตัวเล็กลูกอ่ะบีบีให้ตัวเล็กเล็กอ่ะ
มาดูดิเอาไปให้ตัวเล็กหน่อยเร็วลูกอ่ะ อุ้ยมันน่ารักมากเลยลิงพวกเนี้ยอันนี้มันลิงอะไรอ่ะทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยมันลิงหรือหนู บีบีให้มาหน่อยแล้วลูก
แก่แล้วนะเนี่ยแบบนะ
แก่แล้วไม่ไหวแล้วน่ะโอ้ทุกคนที่สามารถลูบได้เลยนะครับปล่อยเดินแบบสบายใจเลยนะทุกคนเราดูท้องเขาดิ ท้องใหญ่มากคือกินทั้งวันน่ะ อุ้ยดูแม่บุ๊กทุกคนเต้นด้วย มาม้าไปแกล้งมัน ทุกคนเกิดมาไม่เคยเจอนกฟลามิงโก้ที่นี่ครั้งแรกที่เห็นนกฟลามิงโก้
ปกติเราเห็นแต่ในแบบการ์ตูนของเล่นอะไรอย่างนี้นี่ใกล้ๆเลยค่ะ
ในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเออ นี่อยู่ในกรุงเทพเลยอะนี่ทุกคนนกฟลามิงโก้ตัวเป็นๆโอ้โหทุกคนที่นี่คือเต่าตัวใหญ่มากดูดิใหญ่จริงๆใหญ่กว่าตัวบีบีอีกมั้งเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้บีขี่ม้าแล้วลูกอ่ะถ่ายรูปให้ดูทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็บีบีสนุกสนานเต็มที่เลย
ใช่
คือเวลาเด็กเวลาเจอสัตว์พวกนี้เขาจะแบบมีความสุขเนอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะไม่ยอมกลับบ้านตอนนี้เขาไม่ยอมกลับบ้านแล้วนะคือไม่รู้จะได้ทำคลิปหรือเปล่าแต่พูดไว้ก่อนว่าเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือยำแซ่บกุ้งสะดุ้งพริกเผาคลุกทะเลบะหมี่ทอด
ลอยฟ้าค่ะ
บะหมี่ทอดลอยฟ้าเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวต้องกลับไปดูนะฮะ กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนพาลูกไปเที่ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องทำงานต่อนะฮะทำอาหารให้ทุกคนได้ดูนะฮะเดี๋ยวแม่บุ๊กเตรียมอะไรอยู่เดี๋ยวไปดูนี่กลับมาถึงก็ขยันนะฮะทำอะไรฮะนี้
กุ้งสะดุ้งไฟค่ะ
ปกติเขาต้องเอาไปลวกใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่วันนี้เราเอาไป
อบค่ะ
อ่านี่ทุกคนกุ้งสะดุ้งไฟของที่อื่นทำยังไงไม่รู้แต่ของแม่บุ๊กทำแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
เตรียมถาดห่อฟอยล์แล้วก็
ใช่
ใบมะกรูดเพื่ออะไรครับใบมะกรูดเนี่ย
ดับกลิ่นค่ะ
อ่ะโอเค นี่ทุกคนแล้วก็เอาตะแกรงทับแบบนี้มันจะทำให้กุ้งไม่งอใช่ไหมแล้วก็เข้าไปสะดุ้งไฟนิดเดียวพอนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งนาทีพอนะโอเคค่ะ
หนึ่งนาทีครึ่งก็ได้ค่ะ
อ่ะแล้วเราก็จะเอาอาหารทะเลทั้งหมดนี้ไปลวกนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่กุ้งสะดุ้งไฟของเรานี่มันจะตรงแบบนี้เลยทุกคนมันจะกึ่งสุกกึ่งดิบนะฮะนี่ทุกคนและสิ่งที่น่าตื่นเต้นในวันนี้และเราเห็นหลายคนเขาทำกันน่ะเนาะเราก็เลยอยากทำบ้างก็คือบะหมี่ลอยฟ้าบางคนก็เอามาม่าไปทำใช่ไหมมาว่าทำได้ไหม
นะคะ อืมใช่ ใช่ค่ะ อืม ลองดูค่ะ
นี่ทุกคนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยฮะอ่ะทุกคนนี่ดูนะฮะทำแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะสำเร็จไหมเอาละเออนั่นแหละไปเลย เอาละทุกคนนั่นแหละ
อุ้ยมันไม่ไปอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาต้องมาต้องห้อยติดไว้
ป๊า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 ราดให้หน่อยค่ะร้อนร้อนมากเลยร้อนมือมากเลย
ต้องใจเย็นๆทุกคน ล่าไปเรื่อยๆระวังนิ้วนะคะ
มามาได้แล้วค่ะมา
อ่าได้แล้วนะ ได้แล้วเรียบร้อยเสียงปรบมือให้แม่บุ๊คครับนี่บะหมี่ลอยฟ้า
หยุดแล้วพ่อเห็นไหม
อ้าว อ้าว
เห็นไหม
อ้าวตะเกียบหลุดอันนึงอ่ะ
เอาใหม่
เซ็งเลยทุกคนทำของเมียหัก อ่ะทุกคนอันนี้เอาไปให้บีบีเลยแล้วกันตะเกียบมันหักไปแล้วอันนึงมันต้องลงไปยังไงคะแบบนี้ปะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยเนาะ
ใช่ให้มันมีฐานมันด้วยค่ะ
มีถาดด้วยนะ
ใช่
อ่ะอู้ร้อนเข้าใจแล้ว
ใช่มาบอกมันร้อนมาก
นี่ทุกคนของเฮียเสร็จเรียบร้อยอุ้ยมาป้าทำสวยมากอย่าทำพัง
แล้วตัวเองทำของคนอื่นพังนะ
<laughs> ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะทุกคนเปรียบเทียบดูว่าของเฮียของแม่บุ๊กอันไหนสวยกัน
อ่าคลิปต่อไปใครจะเป็นคนทำอาหารคิดเอาเองค่ะ
มาบีบีอันไหนสวยกว่ากัน อันไหนสวย เอ้า แล้วหอปลาไม่สวยเหรอ ไม่สวย <laughs> ทุกคนตอนนี้เราทำกันรู้สึกว่าเราทำกันเพลินมากเลยทุกคนเราทำไปทั้งหมดกี่อันมามะ
ป๊าป๊าทำต่อเร็ว ห้าอันค่ะ
นี่ ไม่รู้จะลอยฟ้ากี่อันแล้วเนี่ยไม่ทำเยอะขนาดนี้มะมันสนุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเพลิน <laughs> อ่ะนี่ทุกคนเราไปให้แม่ดูก่อน
อันนี้ฝากให้บิวค่ะ
อันนี้ให้บิวนะทำมาเยอะแม่อ่ะเป็นไงสวยไหม
สวย ทำโคชิมิให้บิวค่ะ
โอ้โหเก่งไหมแม่อย่างนี้เก่งไหมถือถือว่าเก่ง
เก่งโคตร
<laughs> เหมือนประชดประชันเก่งโคตร อ่ะเดี๋ยวพี่บีจะมาทำยำพริกเผาให้เรากินนะครับวันนี้อย่างแรกใส่อะไรคะแม่คะ มาถึงน้ำตาลเลยเหรอมะจริงปะเนี่ย เฮ้ย ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยน้ำปลาถ่ายไม่ทันนะฮะแล้วก็คนไปทั่วอย่างที่สามอะมะ
มะนาวค่ะ
มะนาวค่ะใส่ลงไปฮะบีบีหมดถ้วยฉายาอุ้ยมีดมมือด้วยอ่ะ อ่าใส่นมสดลงไปครับเอาละบีบีถ้วยนี้ขายกี่บาทคะ
สองร้อย
อุ้ยสองร้อยยังแพงกว่าม้าอีก <laughs> อ่ะต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่พริกเผาค่ะพริกเผาค่ะ
นี่ทุกคนสีหน้ายำพริกเผาของเราก็ได้แล้วนะฮะตอนนี้สวยมากเลยบีบีเก่งมากเลยลูกชิมได้ยังคะ โอเคปะชิมนะ อุ้ยอร่อยมาก เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงๆแซ่บมากค่ะบีบีเก่งมากเลยลูกอ่ะใส่อะไรต่อคะ
ใส่พริกลงไปนิดนึงค่ะ
แล้วใส่อะไรต่อคะ
หอมซอยค่ะ
หอมซอยหมดถ้วยเลยครับนี่
ใส่เห็ดค่ะ
ใส่เห็ดลงไปครับนี่หมดถ้วยเลยบีบีแล้วก็ใส่อะไรคะหอมเจียวด้วยค่ะทุกคนดูท่ายืนเขาทำอาหารดิโอ้โห
กระเทียมค่ะ
อ่ะใส่เลยค่ะหอมเจียวครับ ใส่เสร็จแล้วเก็บเองด้วยนะ
Thank you
บีบีเสร็จเรียบร้อยแล้วเก่งมากค่ะส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อย
แล้วลูกจ๋าชื่อกับว่าที่หนูอยากได้กับว่าที่หนูอยากใส่เออกับว่าที่ซื้อสีได้
โอ้โห เต้นด้วยเต้นด้วยมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวากินไปซื้อหมี่ดา <laughs> เก่งมากค่ะน่ารักที่สุด
ไปไปนอน
มานอนได้แล้วลูกเสร็จแล้วไปนอนเลยค่ะ ง่วงยัง เออโอ้โหลีลาเขาเยอะมากเลยด้วยลูกใครเนี่ย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เหงื่อออกเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
โอ้โอ้
อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่อาหารทะเลที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะฮะใส่ลงไปคลุกให้เลยครับนี่หูแต่น้ำยำวันนี้แซ่บมากเลยม้าแบบ
น้องบีทำ
ทำขายได้เลยอ่ะจริงๆสูตรนี้ต้องไปถามน้องบีบีนะใครอยากซื้ออ่ะทุกอย่างเสร็จสักทีนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าเราจัดจานวันนี้จะสวยแค่ไหนนะฮะไป
It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay.
It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty.
โอ้โหในใจป๊าคืออะไรป่ะทำออกมาสวยอะแต่จะกินยังไง
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้ากินทุกคนคือทำออกมาสวยงามมากแต่ไม่กล้ากินขอกินอันนี้ก่อนแล้วกันนะนี่กุ้งสะดุ้งไฟแล้วก็คลุกกับพริกเผาแบบนี้ทุกคน
กินข้าวด้วยค่ะ อืม อ้าวกว้าง
มาเลยฮะนี่
ๆขอบคุณค่ะ
ย้อยๆได้ค่ะต้องกินกับนี่นะจะบอกว่าน้ำยำพริกเผาอะอร่อยมากคือน้องบีบีทำอร่อยมาก
ไม่ใช่ผักค่ะ ใครทำคะใครทำคะ
บีบีเป็นคนทำให้ป๊ากินอะประทับใจมากเลยลูกนี่ทุกคนขอใช้มือเลยนะฮะ กรอบมากแซลมอนทุกคน อันนี้คือไม่กล้าทำลายมัน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่กล้าทำลายมันจริงๆกลัวมันพังโอเค
แมลงวัน อืมอร่อยมากเลยลูก
อร่อยมากบีบีแบบยำพริกเผาแบบ
ไม่อยากอยากกินน้ำอ่ะ
ได้เดี๋ยวคุณแม่หยิบให้ค่ะร้อนเด็กร้อน
อืมอากาศตอนนี้คือทุกคนทะลุกี่องศาไปแล้วเนี่ยสี่สิบขึ้นมั้งสี่คืออาหารทะเลนี่สามารถวางไว้แล้วสุกได้เลยทุกคนไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์สุกได้ทันทีเล่นอีกแล้ว
สี่สิบห้าแล้ววะ
เอ เค เค เย่
ทุกคลิปเลยเนาะ
เฮ้ยมาแซลมอนอร่อยมากรู้ป่ะนี่ทุกคน
โอ้โหโอ้โห
อืมทุกคน
Baby
อ่ะกว้างๆค่ะ
อยากกิน
อ่ะกว้างๆค่ะ
อยากกินน้ำ
อืม กินปูก่อน
อืม
อืมทุกคนนี่ ยำพริกเผาสามารถนำไปทำขายได้ทุกคนแล้วก็บะหมี่แบบนี้เชื่อป่ะ อือปูมันก็คือปูอ่ะทุกคนนี่ อือ มาปูอร่อยมาก
อืม
อืมนี่ทุกคนบะหมี่กรอบทอดออกมาได้แบบกินกับพริกเผาอร่อยมาก
อืม อืม
อืมน้ำประจักษ์ให้ตอนนี้คือเรายังคงอันนี้ไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมัน ถล่ม
Baby shark,
มาค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
baby shark,
ทุกคนนี่บะหมี่กรอบฮะ
mommy shark,
กินกับแซลมอน โอ้โห
คืออะไรอ่ะ
ทุกคน
shark,
บีอาปาก
ฮาโลบีนี่ซี ไม่ได้
อาปาก ทำไมอ่ะ
ไม่ได้พี่ต้องกินไข่
อ๋อ
อ๋อข้าวของบีบีอยู่นี่
ข้าวของบีบีก็มีนี่ทุกคนแม่บุ๊กทอดไข่ให้น้องบีบีกินนี่ฮะข้าวบีบีอยู่นี่อ้ำก่อนอ่าป๊าป๊าอ้ำด้วยนะ
ไม่ค่ะ
กินไข่ด้วยค่ะ
อือหือมา น้ำยำพริกเผาอร่อยมาก
อืม
รสชาติมันเข้มข้นมากเลยทุกคนตัดกรอบๆข้างล่างก่อนนะเราจะกินจากข้างล่างก่อนทุกคน
เป็นอโรคกลัวอะไรก็ไม่รู้ป๊าป๊า
กลัวมันไม่สวยอุ้ยเริ่มเอียงแล้วอะมันเหมือนของปลอมอะเคยเห็นไหมมาตามร้านของปลอมใช่ไหม
ใช่ อืม
ที่แบบมีอาหารโชว์หน้าร้านจะเป็นอย่างเงี้ย
ตามร้านอาหารญี่ปุ่นตามร้านของปลอมเลยเหรอคะ
อ่า ตามร้านอาหารญี่ปุ่น <laughs> เอาแบบนี้เลยทุกคนนี่ อือหือเสียงนี่กรอบครอบครอบครอบเลยขอกินปลาหมึกบ้าง ทุกคนปลาหมึกแบบนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรคะมาม่า <laughs> พัง อื้อหือกรอบกรอบกรุบกรุบ
อุ้ย
มา อื้อหือ
ถ้าแม่มาถึงแล้วแม่หักเลยเหรอคะ
ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
<laughs> นี่ทุกคนให้ดูชัดๆ
อืมอร่อยอ่ะ
แซลมอนกับบะหมี่กรอบ
เส้นมันกำลังพอดีเลยเนาะเจอน้ำราดแบบ
อ๋อ
คลุกคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันลงตัวเลยอ่ะ
บีบีทำไมทำอร่อยจังเลยอะลูก
อืมมันลงตัวมาก
อืม
โอ้โห ทุกคน กินกันกลางแดดฮะ
เยอะ
แซลมอน หืม หืมรักกันนี่
ทำไมอ่ะ
ลองกินดู
เออนั่งเฉยๆหิวข้าวแล้ว
ลองกินดู
ตะกี้หิวข้าวมากเลย
ปุ่น เอามาไปดูญี่ปุ่น
ดูแล้วมายังชอบเลยญี่ปุ่นมัน
เอามาไปดู
มันเดินเยอะมากไม่ไหวลูก
มันหนาวดีอ่ะ
อาม่าเคยไปญี่ปุ่นเปล่า
ไปดู
ก็ไปกันเองอ่ะ
ใช่ที่ไหนล่ะไปอ๋อเออไม่ไปนู่นนี่หว่า
อ้าวป๊าป๊ามาคิดว่าพูดเล่นนะน่ะ
ลืมอ๋อแม่ไปด้วย
มาไหมมันเคยจำอะไรได้
โอ้ยเอาละ
มันไม่เคยจำอะไรได้กับม้าหรอกว่าม้าชอบอะไรชอบเสื้อสีอะไรชอบกินอะไร
โอ้โหมาเป็นชุดเลย
ชอบน้ำอะไร
อ่ะแม่ชอบเสื้อสีอะไรอ่ะ
ชอบผลไม้อะไร
อ่ะเดี๋ยวดูไหมว่าชอบบะมับชูกไหม
อ่ะอ่ะทายกันดีกว่าอ่ะมา
มา
ไอ้บุ๊กมันมาทีหลังมันยังรู้ว่าม้าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
บ้าเป็นคนบอกบุ๊กเอง
ไม่
มาม่าเดี๋ยวมันพัง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> มีไม่ให้พังด้วยนะ
อ่ะทายกันดีกว่าอ่ะมาแม่ชอบใส่เสื้อสีอะไรคะ
แม่ชอบใส่เสื้อสีน้ำเงินสีเขียว
ป๊าป๊าสอน สีกลม
อ่ะถ้าถูกก็บอกว่าถูก
ถูก
ไม่ลำเอียงเห็นป่ะ
อ่าถูก
ทำไมจะไม่รู้นี่ลูกถึงจะไม่ใช่ลูกรักก็เถอะอุ้ย
โอ้โหพูดอย่างนี้ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ลูกรัก สีน้ำเงินสีเขียวแม่ชอบใส่อ่ะ
ใช่
แล้วผมเนี่ยแล้วผมเนี่ยต้องทรงนี้ตลอดห้ามตัดแม่ไม่ชอบไว้ผมสั้นเป็นไง
ใช่
นี่ต้องกอดไว้ด้วยโอ้โห บารักอาม่าไงบารักอาม่า กินอย่างนี้เลยอ่ะ
พี่ไม่สบาย
กินเลย เหรอ มันเป็นโควิดเปล่า
อือหือ แม่
กินนี่
เฮ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะ
สบายนะ
แม่ตอนแรกแม่เห็นแม่งงมากแบบเนี้ย
งงอ่ะ
ฮะ
ทำได้เก่ง
เก่งไหม
เก่ง
แค่แม่ชมก็มีความสุขแล้ว
ใช่บอกเลยจริงๆค่ะ
เข้าใจสรรหาทำ
อืม
จริงๆแม่ชมก็มีความสุขแล้ว
มาข้าวแต่น้ำข้างล่างแล้วปลาจิ้มอะไรอ่ะ
ทำไมน้ำทำน้อยอ่ะ
อู้ตรงนี้โคตรอร่อยเลยตรงเนี้ย
ทำน้ำน้อยเหรอ
โอ้โห แล้วตักน้ำไปหมดเลยอ่ะ
ไม่แล้วทำน้ำน้อยเหรอ
ใช่หน้านี่น้ำ ราดลงไปตรงนี้อืม
พอมามานั่งกินเล่น
ทุกคนลองไปทำเล่นๆดูนะบะหมี่ลอยฟ้า
อืม
นะใช้เส้นมาม่าก็ได้
ใช่ค่ะอร่อย
แต่ต้องใช้ความอดทน <laughs> มันร้อนมาก
ใช่เอาจริงมันก็ไม่ได้หมายถึงแบบครั้งแรกที่เราทำอ่ะใช
ตอนราดอะม้ามันร้อนมาก่แบบควันขึ้นมือเลยอะมันกินกับน้ำยำแล้วมันอร่อยมากเลยบะหมี่กรอบเนี้ยมันแบบเข้าอะ
เป็นครั้งแรกที่น้ำยำแทบไม่เหลือค่ะปกติน้ำยำจะแบบว่าเหลือ
ใช่เหลือเยอะวันนี้คือกินน้ำยำไม่พออ่ะอร่อยมากทุกคนยังไงก็ลองไปทำตามดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยสำหรับวันนี้
อืม ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บ